ช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เล็งดาวศุกร์ในดวงชะตากำเนิดตั้งแต่มีนาคม 2568 ไปจนถึงมกราคม 2569 แม้จะเป็นช่วงที่ยากลำบากจากสถานการณ์ต่างๆ บีบคั้น แต่ก็เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้สร้างความสัมพันธ์ที่เป็นของจริงและมั่นคง หากความรักของคุณสามารถผ่านบททดสอบนี้ไปได้ มันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม นี่คือช่วงเวลาของการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้ตัวเองเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับความรักที่ดีขึ้นในอนาคต ดาวเสาร์ตัวแทนความตึงเครียดจะบีบให้คุณมองความสัมพันธ์ตามความเป็นจริงไม่ใช่ภาพฝันที่คุณวาดไว้คุณจะถูกบังคับให้ประเมินว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่หรือคนที่คุณคบหาดูใจอยู่นั้นมีความมั่นคงและสามารถไปต่อในระยะยาวได้จริงหรือไม่ หรืออิทธิพลของดาวเสาร์อาจทำให้คุณรู้สึกว่าเสน่ห์ของตัวเองลดลงอย่างมากเป็นความสงสัยที่อาจจะคิดมากเกินไปเพราะเสาร์ส่งกำลังท้าทาย แต่จริงๆ แล้วเสาร์กำลังให้บทเรียนแก่เจ้าชะตาบทเรียนสำคัญที่ดาวเสาร์ต้องการสอนคุณให้กลับมารักและเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริงโดยไม่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากผู้อื่น เมื่อคุณผ่านช่วงเวลานี้ไปได้คุณจะมีความรักที่อยู่บนพื้นฐานของความเคารพตัวเองและแข็งแกร่งขึ้น เสาร์มาสอนให้อดทนและใช้เหตุผล พยายามอย่าตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์ด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ใช้ความอดทนและมองปัญหาตามความเป็นจริง เสาจรเข้ามาให้เรียนรู้การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา หากมีปัญหากับคนรักการสื่อสารอย่างเปิดอกและจริงใจคือสิ่งสำคัญที่สุด เสาเป็นดาวที่จริงใจให้บทเรียนในการกลับมาดูแลตัวเอง ใช้เวลานี้ในการทบทวนคุณค่าของตัวเอง พัฒนาตัวเองและสร้างความสุขให้ตัวเองโดยไม่ต้องรอจากใคร และเสายังให้บทเรียนเรื่อง การมองหาความมั่นคงด้วย ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือการเงินสถานการณ์จะผลักให้คุณมองหาและสร้างพื้นฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคต นี่คือช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์และความสุขส่วนตัวจะถูกท้าทายอย่างหนักหน่วงเปรียบเสมือนการนำความจริงจังและความรับผิดชอบ ดาวเสาร์มาปะทะกับความรักและความรื่นรมย์โดยตรง